Chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวทย์ ep11
เด็กชายทรพีเธอไปก่อเรื่องมาเหรอ ก็แค่ไปแกล้งเล่นนิดหน่อยเองครับ แกล้งเล่นยังไงเห็นว่าไปโชว์ skill ด้วยนี่ โชว์แป๊บเดียวเอง โอ้ยทรพีเธอต้องเก็บเป็นความลับสิ ไม่เห็นเป็นไรเลยลุงสงบเราเก่งกว่าทีมนั้นตั้งเยอะ
ใช่แล้วเพราะเห็นจากการต่อสู้ที่ผ่านมากระจอกอะ
ลุงจะบอกอะไรให้นะ ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย ถึงขั้นตายเลยเหรอ เปรียบเทียบเฉยๆ
หนูว่าไม่เป็นไรนะอีกแค่3 วันก็ถึงวันแข่งแล้วถึงเขารู้ไปก็เตรียมตัวอะไรไม่ทันหรอก
เด็กหญิงทรยศเธอดูถูกทีมนั้นมากไปแล้ว
มากไปยังไง
เพราะว่าเด็ก3คนนั้นเป็ดเปิ้ลแว่น ได้รับฉายาเด็กสเปรดประจำโรงเรียนเลยนะ
ควรจะกลัวดีไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าจากนี้ก็อยู่เงียบๆกันไว้นะ อย่าเพิ่งไปแสดง skill อะไรเขาเห็น โดยเฉพาะเธอเด็กชายทรราช
อ้าวทำไมจะต้องโดยเฉพาะผมด้วยอ่ะเพราะเธอเป็นคนที่เก่งที่สุดในทีมไง
เราเนี่ยเหรอเก่งเราว่าเราก็ธรรมดานะ
เฮ้ยทรพี
อะไรล่ะทรยศ
ดูเหมือนว่าทรราชมันจะไม่รู้เลยนะว่าตัวเองน่ากลัวขนาดไหน
กระซิบกันดังขนาดนี้บอกกูมาเลยดีกว่าว่ามันยังไง
เฮ้ยทรราชเวลาอย่างนี้แกต้องแกล้งไม่ได้ยินดิวะ
แต่กูได้ยิน
เฮ้ยทรพีบอกมาดิ
เฮ้ยทรราชมึงรู้ไหมว่า skill มึงอะน่ากลัวยังไง ไม่นะมันก็ธรรมดานะ
ธรรมดาตายละ
ก็ธรรมดาจริงๆมันน่ากลัวตรงไหน น่ากลัวตรงที่มึงไม่สามารถควบคุมพลังได้เนี่ยแหละ แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วเหรอ
แต่ถ้าเกิดควบคุมได้ก็ยิ่งน่ากลัวไปกันใหญ่
จริงอันนี้ลุงเห็นด้วย เก็บไว้ใช้ในวันแข่งก็พอนะ ก็ได้ครับ ไหนทรพีนอกจากไปโชว์ skill แล้วเธอไปบอกอะไรเขาอีก ก็ไปหลอกมันครับว่าได้ skill level 8แล้ว เลเวล8เลยเหรอวะ โกหกคำใหญ่คำโตนะเนี่ย เป็นการตัดกำลังคู่ต่อสู้ทำให้เขารู้สึกท้อแท้ใจ
ทรพีเธอฉลาดอ่ะ
มันจะได้ผลเหรอวะ
ฮะเลเวล8มันทำได้ยังไงวะแค่ไม่กี่วันเด็กเลเวล8กันแล้ว
นั่นสิครูโย่งลุงสงบเขาทำยังไงของเขาอ่ะ
มันโกหกเปล่าวะ
โกหกไหมไม่รู้แต่ skill ที่มันใช้มาน่ะน่ากลัวมากเลย
มันเป็นประมาณไหนนะ skill อะ
ผมมองไม่เห็นครับไอ้แว่นมันปิดตาผมอยู่
มันเป็นไฟพุ่งขึ้นมาจากพื้นครูโย่ง ไฟเต็มเลยอ่ะร้อนด้วย
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่อยู่อ่ะสิ
คนอวดดี
ดูเหมือนจะสนุกกันเนาะ
จะเครียดไปใหญ่ยังไงพวกเธอก็ต้องตายกันทุกคน อุ๊ยครูพูดอะไรออกไป
หนูขอลาออกจากทีมค่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆครูพูดเล่น
คนกำลังซีเรียสนะครูโย่ง
เฮ้ยไม่ต้องซีเรียสนุกหนานนุกหนาน
แล้วเราจะทำไงดีครูโย่งพวกเราก็แค่เลเวล2กันเอง
ครูคิดอะไรดีๆออกแล้ว
เหลามาสิ
คืองี้นะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรแค่นี้ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
และจะกระซิบทำไมอ่ะพูดมาเลย
เออนั่นดิครูโย่งจะกระซิบทำไมอ่ะพูดให้ได้ยินกันทุกคนสิ
เพราะว่ามันเป็นความลับไงล่ะ ครูไม่อยากให้ทีมตายซะเถอะมารู้ เดี๋ยวเผื่อจะมีเด็กมาแอบฟังแบบเมื่อกี้นี้ไง
อ๋อผมเข้าใจละ
เพื่อเป็นการปกป้องความลับของทีมเนี่ย เดี๋ยวครูจะพูดแค่ครั้งเดียวนะ ตั้งใจฟังล่ะ ครูจะส่งไปฝึกกับคนในแก๊งครู
ฮะ ครูโย่งพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
ครูจะส่งไปฝึกกับคนในแก๊งครู
อะไรอะครูโย่ง
ครูจะส่งไปฝึกกับคนในแก๊งครู
ฟังไม่ทันเลยครูโย่ง
ครูจะส่งไปฝึกกับคนในแก๊งครู ครู ครู ครู
นกหูโวย
หนูว่าครูไม่ต้องปกปิดเป็นความลับแล้วล่ะ รู้กันทั่วโรงเรียนแล้วแม้แต่คนที่ไม่อยากจะรู้ก็ตาม
ทีมเราจะรอดไหมเนี่ย
กูเกลียดเด็กพวกนี้ เอาล่ะเข้าใจแผนครูแล้วใช่ไหม
ส่งไปฝึกแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงเหรอ
นั่นเพราะว่าพวกเธอมีกัน3คน skill ก็แตกต่างกัน พวกเธอรู้กันแล้วใช่ไหมว่า skill ของครูเนี่ยมันเป็นแนวไหน
ขยายได้หดได้เหี่ยวได้
ทำไมมันฟังดู18บวกจังวะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วทีเนี้ยของเปิ้ลจะเป็น skill แนวเวทมนต์
ใช่แล้วค่ะ
ครูก็เลยไม่ถนัดสอนแนวนี้ไง เพราะงั้นจะส่งไปหาคนที่ใช้เวทมนต์เหมือนกัน
ใครล่ะคะที่ใช้เวทมนต์เหมือนหนู
ไอ้โกรธไง
ฮะลุงโกรนเนี่ยนะ
ใช่แล้ว skill ของไอ้โกรนเป็นแนวเวทมนต์ อีกแค่16เลเวลก็จะครบ20แล้ว
ฮะ
เลเวลจะ20แล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะอีก16เลเวลจะครบ20ก็แปลว่าตอนนี้แค่เลเวล4อะดิ
แม่นแล้ว
อ้าวพูดซะยิ่งใหญ่เลย
กูขนลุกเลเวลเมื่อกี้
เออ นั่นแหละ เธอไปฝึกกับไอ้โกรนเธอจะได้เรียนรู้อะไรเร็วกว่า
ก็ได้ค่ะลุงโกรนนะ
ต่อไปแว่น
ขอรับครูโยง
skill ของเธอเนี่ยเป็นแนวแบคทีเรีย
ฮะอะไรนะแนวแบคทีเรีย
ฟังแล้วรู้สึกคันตามเนื้อตามตัวเลยรู้สึกว่าเหม็นแปลกๆ
มันแบคทีเรียยังไงครูโยง
ก็มีการแบ่งตัวแบ่งเซลล์เหมือนแบคทีเรียเลย
ครูโยงอ่ะ
แบบนี้ต้องส่งไปฝึกกับไอ้จอร์จ
อ้าวแล้วลุงจอร์จเกี่ยวอะไรด้วยพ่อก่อยทำนี่
เออไม่เป็นไรหรอกไอ้ทำมันแข่งกับเราเสร็จแล้ว อีกอย่าง skill ของไอ้จอร์จมันมีหัวสับปะรด มันแบ่งหัวออกมาได้หลายหัว คล้ายๆของเธอเลย เพราะงั้นไปฝึกกับมันนะ
หัวสับปะรดอร่อยไหมครับครูโยง
อร่อยอยู่ตอนไปฝึกก็ขอมาลองกินดู
มึงจะกินหัวลุงจอร์จเลยเหรอ
โอเคครับฝึกก็ฝึก
เหลือผมแล้วสิ
สำหรับเป็ดนะ มาฝึกกับครู
อ้าวทำไมถึงเป็นครูโย่งล่ะ
เราโจมตีกายภาพเหมือนกัน
อ๋อเป็นประเภทโจมตีด้วยการกระแทก
เออนั่นแหละ น่าจะเป็นสายเดียวกับครู แต่อันที่จริงแล้วอะเป็ดมันเป็นทั้งสายโจมตีกายภาพ ทั้งสายเวทมนต์ ทั้งสายควบคุม สายพลังจิต สาย support โอ้ยจัดว่าหลายสายเลยอะ
สายตาสั้นด้วยไหม
เออนั่นก็ด้วย อะไรนะสายตาสั้น
ทำไมของเป็ดหลายสายจัง
เออนั่นดีแปลกมากเลยนี่ขนาดเลเวล1เลเวล2เอง ครูก็เลยอยากจะฝึกไอ้เป็ดให้ได้เลเวลสูงที่สุดเท่าที่พอจะทำได้ภายใน3วันเนี่ยก่อนการแข่ง จะได้รู้ว่า skill มันไปในแนวทางไหนได้บ้าง
อ๋อครับผมก็อยากรู้เหมือนกันหนูก็จะไปฝึก skill กับลุงโกรนให้เก่งที่สุดเท่าที่พอจะทำได้นะภายใน3วัน
ผมขอฝึกชั่วโมงเดียวได้ไหม
ไม่ได้อย่าขี้เกียจจะเอาไม่เกรด5วิชาคณิตน่ะ
มันไม่มีครูโย่งเกรด5น่ะ
อ้าวนี่ยังไม่ได้ให้ผมอีกเหรอตั้งแต่ตอนที่สู้กับทีมครูดาวเรืองอ่ะ
ให้เป็นวิชาอื่นแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวครูจะโทรให้พวกมันมารับ
นี่โรงเรียนเรายังมีการสอนหนังสืออยู่ไหมเนี่ย
เรียนวันละ5 นาทีหยุดอาทิตย์ละ6 วันแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลโมโตจอร์จเหรอว่างไหม
กูไม่ว่างนั่งเฉยๆอยู่
เขาเรียกว่าว่างมาที่โรงเรียนหน่อย
มีอะไรเหรอกูกำลังนั่งเฉยๆอยู่อย่างยุ่งเลยเนี่ย
มึงเลิกนั่งเฉยๆแล้วมานี่สักแป๊บหนึ่งเหอะมารับลูกศิษย์กูไปจะให้สอน
สอนอะไรวะ
นั่งเฉยๆเอ้ยไม่ใช่สอนใช้ skill มึงเลเวลไหนแล้วนะ
เลเวล5
นั่นแหละพอดีเลยคนที่กูจะส่งไปหาก็คือแว่น
ตกลงจะส่งมาหาด้วยให้กูไปรับกันแหน
มึงมารับ
เฮ้ยแต่รถติดอ่ะ
ก็ดีสิว่ารถไม่ได้พัง
โอ้ยหมายถึงการจราจรมาติดขัดอีกหลายชั่วโมงเลยแหละกว่าจะไปถึงอ่ะ
โอ้โหเอาไงดีวะ
ครูโย่งครูโย่งผมมีไอเดีย
แป๊บหนึ่งนะจอร์จว่าไงเป็ด
ผมเคยไปบ้านไอ้ทำ
แล้วไงต่อ
บ้านลุงทำก็บ้านไอ้จอร์จไง
มันสลับกันปะวะ
ลุงจอร์ดเว้ยไม่ใช่ไอ้จอร์ด
เออนั่นแหละ
แล้วไงต่อทีนี้พอรู้จักแล้ว
มีอะไรอยู่ไหมเนี่ยกูจะนั่งเฉยๆเดี๋ยวผมจะส่งไอ้แว่นไปบ้านลุงจอร์จเอง
เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นๆ
อ๋อกูเข้าใจแล้วมึงจะยิงกูไปใช่ไหม
เฮ้ยว่ะเป็ดฉลาดว่ะเดี๋ยวนะแว่นก่อนเธอไปช่วยทิ้งร่างแยกไว้ร่างหนึ่งได้เปล่าจะไว้ให้เป็ดมันฝึก
ได้ครับเดี๋ยวพอกูตีลังกาแล้วมึงก็ส่งกูไปในทีเดียวกันเลยขี้เกียจตีลังกาหลายรอบ
โอเครับทราบ
เอาละนะให้ยา
สวัสดีปีใหม่แว่น
จอร์จเป็นไร
อยู่ดีๆไอ้แว่นก็พุ่งมาถีบกูจากไหนก็ไม่รู้
สวัสดีครับลุงจอร์ด
มาไงเนี่ยแว่น
เป็ดมันส่งมา
โอ้ยกูกำลังนั่งเฉยๆอยู่ดีๆ
ฝากเรื่องธนาด้วยละกันแค่นี้แหละตูดตูดตูดให้เจ๋งว่าเป็ดส่งใครไปไหนก็ได้
ใช่แล้วครับแต่ว่าจะส่งไปแบบรุนแรงหน่อยนะ
งั้นทีนี้ก็ส่งเปิ้ลไปหาไอ้โกรธได้เลยเคยไปใช่ไหมชายหาดที่ไอ้โกรธมันหาหอยหลอดอ่ะ
เคยครับผมอ่ะเราพร้อมแล้วสวัสดีปีใหม่เปิ้ล
ว้าวกูอยากได้ skill แบบนี้มั่งจังเฮ้ยเป็ดงี้ก็หมายความว่าเธอก็ยิงตัวเองได้สิเอาตัวเองมาเป็นกระสุนเลย
เคยทำแล้วครูโย่งมันไม่ได้
ยังไงเหรอ
เวลาผมเอาตัวเองเป็นกระสุนเนี่ยหัวผมก็จะพุ่งไปพอลองตีลังกาก็ใช้ skill ไม่ได้เพราะมันต้องยื่นแขนไปข้างหน้าก็เลยใช้คนอื่นเป็นกระสุนได้อย่างเดียว
อ๋อ ครูเข้าใจแล้วงั้นมาทีนี้เราก็มาเริ่มฝึกกันเผื่อ skill มันเวลสูงขึ้นจะได้ทำอะไรได้มากขึ้น